สวัสดีลูกสวัสดีลูกนั่งก่อน หลวงพ่อท่านเจ้าคุณอรงกฎมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับหลวงพ่อไพรินทร์สิริวัฒโนก็มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เช่นกัน นะขณะนี้นะครับนะอ้าวที่เห็นอยู่ตรงนี้พี่จอนนะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่อนุสาวรีย์ชัยนี่แหละนะครับเจ้าของร้านพรมารีเบเกอรี่ก็ให้ความอุปการะนะครับและเป็นผู้อุปถัมภ์ธรรมะข้างถนนอยู่ตลอด อยู่ตลอดนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับท่านใดจะนำดอกไม้เนี่ยมาถวายเชิญเลยนะครับหรือว่าจะนำสิ่งของมาถวายเชิญเลยตามอัธยาศัยครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เราจะสวดมนต์กัน นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะสวดมนต์กัน กิจกรรมธรรมะข้างถนนนะครับเป็นกิจกรรมที่ เป็นดำริของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอรงกฎเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุนะครับและก็เป็นกิจกรรมที่พวกเราทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกันบางคนมาเป็นประจำบางคนมาบ้างไม่มาบ้าง บางคนก็เพิ่งมาเริ่มมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีสมาชิกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับค่อนข้างที่จะเยอะ